ตายเยอะเลยว่าตาย
ปอแก้วขนมไข่สวัสดีนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผม มาสอนพี่ส้มเช้งนะครับ พี่ส้มเช้งก็ จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ทำขายนะครับผมทำเล่นๆนะ <laughs> ก็ เรียกได้ว่า เป็นร้านขายน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วก็ นึกอยากทำขนมไข่เพราะว่าหลานๆชอบกินขนมไข่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
หลานๆชอบกินขนมไข่นะครับบอกว่า กินเจ้าไหนก็ไม่อร่อย นะครับสั่งปอแก้วมากินชอบเลย ชอบกินปอแก้วขนมไข่ก็เลยเรียนเลยครับท่านผู้ชม
ลองชิมก่อนเรียน
สั่งเจ้าไหนก็ไม่ชอบเขาบอกพี่ส้มเช้งบอกหลานนะครับไม่ชอบ ก็เลยสั่งขนมไข่ปอแก้วขนมไข่มากินปรากฏว่าชอบนะครับ พอชอบปุ๊บก็เลยเรียนเลย วันนี้เราก็เลย ต้องเดินทางมาที่ภูเก็ตนั่นเองนะครับผม นี่หยอด นี่เป็นร้านขายน้ำเก่า จะเปิดดีไหมครับเนี่ย ร้านขายน้ำเปิดดีไหมครับ
ค่ะไม่แน่
ขายดีขายดีจนคนชงเนี่ยพี่เขาปวดแขน
ปวดแขน ไปกายภาพเลย
ไปกายภาพเลยนะครับขายดีเกิน นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมันจะมืดๆหน่อยตรงนี้มาตรงนี้ดีกว่าไม่มืด สว่าง ฝีมือใช้ได้เลยนะครับ ก็ท่านใดที่อยู่โซนทางภาคใต้นะครับอาจารย์ปอแก้วขนมไข่ก็ยังอยู่ภาคใต้อยู่นะครับช่วงนี้ก็ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับผมในการเรียนนะครับ นี่มาดูฝีมือสักนิดนึง ว้าว ใส่ไส้ ทำได้ทุกคนนะครับผม ไม่ต้องเกลี่ยงอายุ <laughs> ทำได้ทุกวัยจริงๆนะครับ
อายุ 70ก็ยังทำได้
<laughs>
แต่ทำสวยไม่สวย <laughs>
ทำได้ทำได้ ทำง่ายไหมครับตกลง
ง่าย
ง่าย
ง่ายแต่ยังไม่
<laughs>
เปิดนะ
เอ๊ปิดฝารอบนี้เปิดไฟไหม
เปิดไหม
ไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องใช่ไหมครับเรื่องปิดไฟ
เพราะว่าลืมปิดไฟนะคะ ท่านใดที่สนใจเรียนติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ อาจารย์ยังอยู่ทางภาคใต้อีก7 วันนะคะ
นี่ยังอยู่อีกหลายวันนะครับผมยังอยู่อีกหลายวันอยู่ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนก็ สอบถามข้อมูลมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมไข่แล้วก็วัฟเฟิลนะครับผมได้เลยนะครับยินดีมากๆนะครับผม วันนี้เราก็สอนตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะเพราะว่าพี่ส้มเช้งก็เรียนพร้อมอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับผม วันนี้ก็ เริ่มสอนตั้งแต่ใส่เครื่อง เลยเนาะ ใส่เครื่องปั่น
เดี๋ยวนะ พี่เชงนะไม่พี่ซ้ำเชง
พี่เช้งนั่นแหละ
ซื้อก็ได้อะ
พี่เชงอ่
ส้มเช้งเลย
เพราะ
า
พี่เช้งนะครับยังไม่สักนิดนึงผมว่าเปิดไฟอีกนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวมันจะนั่นนะไฟให้ เดี๋ยวมันจะไม่ เอาไฟข้างบนดับ
อ้าว
ไฟข้างบนดับ ลมอาจจะพัดนะครับไฟข้างบนดับไปแล้วนะครับ
นี่
พี่ส้มเช้งพี่เช้งสั่งมานานหรือยังครับ
อะไร
ขนมไข่สั่งนาน
ยังไม่ถึงเดือนเลยเดือนหนึ่งได้เนาะ
เดือนได้ไหม
เดือนนะ
เดือนได้
เดือนหนึ่งได้นะคะ
พี่เช้งก็ ติดตามใน YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ดูใน YouTube นะครับสุดยอดมากนะครับดูใน YouTube ยุคออนไลน์จริงๆ
คนแก่เนาะ
<laughs> ดู YouTube กดดูขนมไข่โดยตรงเลยเหรอครับ
ดู
อ๋อ
อย่างแล้วไปเจอ
ครับ
ขนมไข่ปอแก้ว ก็เลยเข้าไปดู
ก็เลยเข้าไปดูแล้วก็สั่งกินเลย
สักชิมก่อนเรียนนะคะ
สั่งชิมก่อนเรียนนะครับผมจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเรียนใช่ไหมครับ สั่งชิมเฉย
ไม่คือ
ตั้งใจอยาก
ๆตั้งใจอ๋อ
ตั้งใจ แต่ว่า ไม่คิดจะเอามาขายนะ
อ๋อ
จะทำให้หลานทาน
ทำให้หลาน
ซื้อ
น่ารักมากครับ
ซื้อแฟรนไชส์มาทำให้หลาน
พี่เช้งเรียนทำขนมไข่
ปิดไฟดิ
ทำให้หลานกินนะท่านผู้ชม
ดูซิสุกหรือยัง
คนชอบ
เพราะหลานชอบนะครับ หลานชอบขนมไข่นั่นเองอีก
ได้แล้ว
ไป
นิดนึง
ได้เลย
กินเจ้าไหนนะหลานบอกไม่อร่อย
สวยแล้ววันนี้สวยแล้ว
ครับ
พอชิมแล้วก็บอกอร่อยมาก
ครับ หลานเป็นคนชอบกินขนมไข่ พี่เช้งบอกว่ากินเจ้าไหนก็ไม่อร่อย ชอบปอแก้วขนมไข่
เออใช่
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะต้องถามพี่เชงนิดนึงนุ่มใช่ไหม
อร่อยนุ่ม
แล้วไม่หวานด้วย
ไม่หวานมากเนาะ
ไม่หวานมาก
ขนาดสั่งแบบว่าส่งมาทางเคอรี่นะคะยังอร่อยเลยนะ
อร่อย
สั่งมาขนมก็แบนๆ
เป็นแฟน
โดนทับ ขนมโดนทับนะครับเกือบเละเลย โอเค
มาดูกันนะคะ
ได้แล้วครับ
สวยแล้วนะนี่นะ
สวยแล้วครับเนี่ยช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวมาดูขนมนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
นี่
อ่า
เอาตะแกรงขึ้นเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเจริญหมดแล้วนะครับ
สามกองนะตรงนี้นะ
ตรงนี้เจริญหมดแล้วนะครับพี่เช้งบอกว่าตรงที่พี่เช้งอยู่เนี่ยเป็นสวนเก่า
เออเป็น
เป็นสวน
สวนยางสวนยาง
สวนยางนะครับตรงนี้ครับเป็นสวนยาง
สวนผสมไหม
เป็นสวนยางของคุณแม่นะครับ
ของยายของยาย
ของยาย
ของคุณยายนะครับตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็ตรงนี้เป็นสวนยางเลย
ยาง
เป็นสวนผสม
แล้วกี่ปีแล้วครับที่มันเจริญมาแบบนี้ เกือบ 30 ปีครับได้ไหม
เออ ไม่พี่มาอยู่ตรงนี้20 ปีแล้ว
20 ปีอ๋อแสดงว่า
เมื่อก่อนนะด้านหน้านี้ไม่ใช่มีบ้านคนไม่มี
ครับ ไม่มีเลยนะ แสดงว่าประมาณ20 ปีตรงนี้ก็เป็นป่า
เออ
เป็นป่า ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นป่าตอนนี้ก็
เป็นเมืองเลยเนาะ
มีแต่ตึกเลยนะครับผม
ไม่เมื่อก่อนนี้เป็น ดิน
ครับ
ลูกรังนั้นถนนลูกรัง
ลูกรัง
อ๋อ
เป็นลูกรังเลยนะครับ
แบบอีสานเมื่อก่อนนะ
ไม่ต้องถามอายุนะเพราะผมมาสอนคนอายุเท่าไหร่
เออไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามอายุแล้วนะ
20ต้นๆ
อย่าบอกกลับหัวนะ
แซวนะแซว
แซวแซวแซว
โอเค
สวยทำได้ทำได้ครับเอาลุยต่อเลยครับ
ต่อเลยค่ะ ลุยต่อเลยค่ะ
ทีนี้เอาหน้าอะไรลูกเกดนะครับลูกเกดพุทธลัดนะครับ
นี่บอกว่าถ้า27ต้องกลับหัวนะ
ครับ ครับหัว แต่ก่อนพี่เช้งก็เป็นคุณครูสอนนักเรียนนะครับแต่ก่อนนะครับ สอนตั้งแต่ ประถมยันมัธยมเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับลูกเกด
อันนี้คือเราทำกินเองนะคะ เราไม่ได้ทำขายนะคะ
ค่ะทำกินเองค่ะ
ใช้มือได้ใช้มือไปก่อนนะคะ
<laughs> สบายสบายครับ
เอาลืมมาช้อนมาเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำกินเอง
สบายสบายชิว
อะไรคะ
อ๋อ
เปิดร้านหรือยังลูกค้าถาม
อ๋อ เนอะ
เดี๋ยวว่าขายอาหารตามสั่งแล้ว
ไม่ใช่
ขายอะไรคะ
อยากเอาขนมไข่
อ๋อวันนี้มาเรียนวันนี้เรียนนะคะ แต่ว่า
เรียนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกล่องอะไรอะคะ
เอาให้น้องชิมเลย
กล่องใหญ่50กล่องเล็ก25 บาท แต่ว่าเอา ไส้รวมไส้นะ รวมไส้ไปก่อนก็ได้นะคะ
หอมนะ
เดี๋ยวเดินมานะ
น้องมาจากไหน
โอเค
ลูกค้ามางงอยู่ครับกำลังงง
เออ เออคนขายก็งง
น้องแซมว่าน้องเคยมากินที่นี่ ใช่ไหมเคยมากินน้ำไหม
อ๋อคนขายลอตเตอรี่ใช่ไหมเอ้าเมื่อกี้ลืมให้น้องว่า เวลาพี่จะซื้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ
งง
ทำเลดีนะคะ
งงครับ
ตรงนี้ก็คือติดถนนใหญ่เลยนะคะ
อยู่ใกล้ๆตลาดด้วย
ร้านเยอะแยะ ท่านใดที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ มาชิมได้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ตรงสามกองนะคะสามกองใช่ไหมคะ พี่เชง
ยังไม่ได้ทำขายครับ
ยังไม่ทำค่ะ
ทำให้หลานกิน
แต่ว่าก็ทำได้ก็คือมาถ้าเกิดจะมาก็เปิดขายได้นะคะ อาจจะไม่สวยแต่ก็ทำได้เลยค่ะ ขายได้เลย นี
มือใหม่มือใหม่หัดทำ
่
อันนี้ต้องเอาออกนะครับเพราะว่า หยอดเสร็จค่อยเอาออกก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไอ้นั่น เดี๋ยวพี่เอาไปเขาทานกล่องนะ
ได้ครับได้ครับกล่องไหนก็ได้เอาไปเลย
ไม่
เออ
เด็กขายลอตเตอรี่
เอากล่องสวยๆไปดีกว่า
กล่องสวย
กล่องนี้กล่องนี้
อ้าว
กล่องนี้มีไส้ไหม
กล่องนั้น
บอกว่า
มีมัน
มีไหม
เดี๋ยว
รวมๆกันนะคะ
เอออันนี้ดีกว่ารวม
เออ
เอออันนี้ดีกว่า
นี่เอากล่องนี้ใส่จานให้เด็กๆหน่อย
เออน้องเอาเออนี่จานนี้
ส้มสตรอเบอรี่
ไม่เด็กต้องกินมั้ง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ ที่ติดตามมานานๆนานๆนะครับแล้วก็ที่กำลังติดตามอยู่นะครับแล้วก็ที่กำลังชมอยู่หรือชมย้อนหลังนะครับ วันนี้เรามาสอนทำขนมไข่นะครับส่งต่อความอร่อยนะครับที่จังหวัด ภูเก็ตนะครับผมวันนี้ก็ พี่เช้งเองนะครับก็ได้ติดตามปอแก้วขนมไข่มาทางจาก YouTube นะครับ ดู YouTube แล้วก็สั่งขนมไข่มากินนะครับ ปรากฏว่าหลานชอบนะครับหลานชอบว่าอร่อยสั่งเจ้าไหนก็ไม่อร่อยหลานชอบก็เลยตัดสินใจเรียน เพื่อทำให้หลานทานนะครับ
อ่าใช่
น่ารักมากเลยผมอยากจะไปเป็นหลานสักคนหนึ่ง
อ่ะ
อยากจะมาเป็นหลานสักคนหนึ่ง
หลานมีสองคน
มีคุณป้าคุณยายใจดีนะครับ หลานนี้คือเป็นลูกของลูกใช่ไหมครับ
ไม่เอมันเป็นเหลน
เป็นเหลนอ๋อโอ้เป็นเหลนแสดงว่าไม่ต้องทายอายุนะครับ
มีเหลนแล้วนะคะ
มีเหลนแล้ว
เหลนลูกของเอ ลูกเอคนเมื่อกี้มา
ครับผม
ที่ขายน้ำ
ครับ โอเคปิดฝาเปิดไฟเลยครับ ยิ่งน้ำก็ขายดีนะครับ ไม่เชื่อ ค่อยๆทำนะครับดูจาก
เห็นคนทำชัดเลย
ใช่ไหม
<laughs> การทำแล้วเนี่ยนะครับ ทำได้แล้วเหลือแต่ความสวยงามนะครับผม <laughs> แซวก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ครับเพียงแต่ว่า
ได้
ต้องปรับ
ทางถนัด
ครับผมปรับความเร็วอีกนิดนึงนะครับผมได้เลยนะครับแล้วก็มีลืมปิดไฟครั้งหนึ่งนะครับไม่เลย
แต่ก็มีวิธีแก้นะคะ
อ่า
เป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องธรรมดานะครับมือใหม่ครับเนี่ยใกล้จะหมดหม้อแล้วเนี่ยทำเร็วนะครับใช้ได้เลยทีเดียว
เรื่องธรรมดา
โอเค
เริ่มสวยแล้วใช่ไหม
ไม่ทีนี้มันต้องไปเรื่อย
ครับ
เมื่อกี้เอาไปให้หลานกินที่ไม่เขาบอกว่าของดี
ครับ นี่หลานก็อยู่ที่นี่ครับ
ก็เรียนออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์อ๋อเรียนออนไลน์
เขาเรียนจีน
อ๋อโอเค
ต้องไปเมืองจีนแต่ไปไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ทุนไป
ครับ ก็ยังไงนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นานนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการไลฟ์สด
อยู่ติดถนนด้วยนะคะ
มันอยู่ติดถนนนะครับมันไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับผมก็
เสียงดัง
ยังไงเราเจอกันไลฟ์สดครั้งหน้านะครับผมยังไงก็ขอให้พี่ทั้งสองท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
มีแรงทำขนมไปนานๆนะคะ
มีแรงนะ นานนะครับผม
ว่างๆก็แวะมาหาก็ได้
ยังไงนะครับก็ยังไงขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
ดูขนมสุกหรือยัง
ไม่รู้สึกได้ยังเนี่ย
ขนมสุกหรือยังคะ
นี่รู้สึกว่าของเขานี่จะทำได้เยอะกว่านะ
โอเค
ของเราทำออกมาได้เหลือ
ไม่ใช่เราก็ไป